เอาแล้วครับช็อตนี้ ตอนนี้เราได้อิโตชิซาเอะแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเบาเสียงแป๊บนึง ตอนนี้เราได้อิโตชิซาเอะมาแล้วดูเนี่ย เป็นหลักฐาน เนี่ย ซาเอะนะ ขอพูดตรงๆนะ ได้ยากมาก คือแบบสุดๆนะ ได้ยากมาก คือเสียเงินไปหลายหมื่น เนี่ยตอนนี้นะ จาก 80,000 เหลือเท่าไหร่ จาก 80,000 เหลือ 19,000 จะบาทไทย แล้วเด่นเยอะๆก็คือเพิ่งใส่โค้ดไปเมื่อกี้ ใส่โค้ดไป 3 โค้ดนะ ผมก็ได้ไอโฟละ สถานะโฟของซาเอะบอกเลยว่าดีมาก ค่อนข้างดีแหละ มาเล่นกันดีกว่า อยู่ฝั่ง เอ้ย ฝั่งขวาดีกว่านะ เพื่อนส่งมาหน่อย เพื่อนส่งมาหน่อย บอกให้ส่ง ไม่ก็ไม่ส่ง โอ้โห ส่งมาหน่อย ส่งมาหน่อย ส่งมาแน่ โอ้ย บอกให้ส่งมา ส่งให้มัน ได้อัลติแล้ว มาจัดการนี่ เดี๋ยวแล้วไม่ถึง ชาติใดได้ใช้อัลติไหมเนี่ย โอ้โห แน่นอน 3-1 เน้นๆ ขอบอลจากฝ่ายตรงข้าม หรือเปล่าว่าเขาจะให้ไหมล่ะ คำตอบคือไม่ให้ ขอบอลหน่อย Thank you นี่คืออัลติของอิโตชิซาเอะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไม่มีเสียง เล็งไปที่โก แล้วจากนั้นก็ใช้นี่ มา ขอลองเตะแล้วซิจะไปถึงไหม
お前は俺を
อยากเห็นเหมือนกัน นานๆทีได้ใช้
超えられない。
เตะแม่งเลย เรียบร้อย ไม่โดน สุดยอดจริงๆ ตอนนี้เป็นสถานะโฟของไซ เอ้ย เท่อยู่นะ นี่เพื่อนก็มีอย่างเอา เจ๋ง อีกฝั่งหนึ่งใช้ลินวะ โอ้ ไม่โดน สวยเพื่อน ส่งมาแบบสุดยอด ได้ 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 แย่ละ ฝั่งนั้นเล่นชิโด้ ส่งมาหน่อย โอ้ย โอ้ my god โอ้ god เอาเลย ยิงเลย มีเวลามาขิงฝ่ายตรงข้ามด้วยนะ ประเด็นนะ เป็นไงครับ เจอทีมอย่างนี้แล้วอยากเล่นด้วยมะ สำหรับ บอกให้ยิงก็ไม่ยิง ยิงแล้วเหรอ รีบ รีบยิงเถอะ มีอะไรเยอะ อัลติ เอ้ย ฝั่งหนึ่งก็ใช้ซาเอะเหมือนกันวะ ชิบหายกลางสนามด้วย
お前は俺を超えられない。
ยังไงก็เข้า นี่ ส่งมาหน่อย กะเอาแบบโซโล่คนเดียว โอ้ เฮ้ย แม่ง และไอ้สองคนนั้นแทบไม่ส่งให้กูเลยนั่นน่ะ ได้ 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 โอ้ย กากเอ้ย ส่งมาหน่อย แทบไม่ส่งให้เลย เอ้า อยู่ปะ ฝากด้วยละกันนะ หัวน้ำเงิน แล้วทำไมไม่มีเสียงวะ ยังงงอยู่เลย เผลอไปปรับ เผลอไปปิดเสียงไปเนี่ย โอเค ไปแอดเทคมา ไปแฮชแท็กมาแทน สวย ไปเลย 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 ส่งมาก่อนเลย ส่งมาก่อน ส่งมาก่อน ส่งมาสิ ส่งมาดิโว้ย ไม่ ตัวมันกระเด็นนะ แต่แม้แต่ตัวมันก็ยังอยู่กับบอลอยู่เลย รีบเตะแล้ว รีบเอาเร็วให้ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เหมือนชุดยูนิฟอร์มจะเปลี่ยนนะเนี่ย อ๋อ นี่ไง เหมือนแบบ ไม่เหมือนล่าสุดเลย Blue Lock ซีซั่น 2 ตอนนี้เจอกับ Japan U20 นะ นี่ชุดเหมือนกันเลย ชุดทีม Blue Lock กับชุดทีม Japan U20 เชดเอาว่ะ อย่างเอา สุดจริง ชุดสวยเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งสนใจชุดเลย สนใจทีมแล้วกัน โอ้ ผมมาจะเสียลูกแรกแล้ว ทำไมกองหน้ากูทำไมมันดูกากลงจังวะ โอ้ เปิดมาโดนเสียลูกแรกแล้ว เอาหน่อยกองหน้าเอาหน่อย ใช้ตัวเดียวกันนะกูแท้ๆนั่นน่ะ สวย ให้อันติไวจัง เท่กะเอาจัง
お前は俺を超えられない。
ชนคานแน่ๆเลย นั่นไงเดาไม่ผิดละ จัดการเองยิงแม่ง โอ้โหแม่ง สวยมาแล้วมาแล้ว โอ้โหแม่งเอ้ย ไม่ได้ สวย สวยจ้าสวยจ้า สวย โอ้ยลูกชนคานอีกแล้วเพื่อนเนี่ย สวยจ้าเพื่อนสวยจ้า โอ้ยอยากได้อันติเว้ย เจ๋ง น่าตามความจริงนะอยากได้ลินมากๆ ก็อยากได้อิโตชิลินมากๆเลยเนี่ยอยากได้อิโตชิลินนะตัก ไม่แต่ซาเอะก็ดีนะซาเอะก็ดีอยู่แต่ซาเอะมันเป็นสายซับมา มันเป็นแบบคอยเสิร์ฟให้เพื่อนนะแต่แบบ ก็ถือว่าโดยรวมเนี่ยซาเอะนับว่าดีนะแต่เหมาะกับการแบบเล่นตำแหน่งกองกลาง กองกลางมากกว่านะคอยจ่ายบอลให้เพื่อนอะไรพวกเนี้ย แต่ตอนที่ได้อันติเนี่ยก็ ซึ่งอันติของซาเอะเนี่ยยิงแบบลูกโค้งๆแบบลูกแบบปั่นโค้งคือ ยังโหดนะ ในหมดก็คือแบบ ก็คือยิงทีก็คือเข้าแน่นอนนะ เพราะว่าแบบลูกของปั่นโค้งของซาเอะนะก็คือมันแบบมันบล็อกยากนะ บล็อกยากแบบยากมากๆเลยนะแต่ตอนเวลาแบบ แต่ว่าจะเป็นแบบการสเต็ปแบบเลี้ยงบอลนะ แค่นั้นเอง ไม่งั้นจะว่าไงดีวะเนี่ย คือแบบ คือสเต็ปการเลี้ยงบอลของซาเอะเนี่ย แค่คนคนเดียวอ่ะยังไม่สามารถแย่งได้เลย มันต้องลุมอ่ะ สัก 3-1 หรือไม่ก็ 4-1 4-1 มั้งนะมั้งที่เจอมานะ ที่เจอมาแต่โดยรวมว่าซาเอะดีครับ ดีเป็นสายซับเล่นตำแหน่งกองกลางแต่ถ้าเป็นลินนะกองหน้าเลย อันดับหนึ่งแบบแค่ skill เตะของลินนะก็สามารถเข้าได้เลย เพราะ skill เตะของลินแม่งโคตรปั่นโค้งอะสุดๆ มา